สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับคุณเนยครูเกตแล้วในหน่วยเรื่อง
ฤดูหนาวค่ะคุณเนยโอ้โห
อ่าวันนี้การแต่งกายของคุณเนยครูเกตนะคะเด็กๆก็คงได้รู้แล้วนะคะ ว่าวันนี้เราจะสอนเรื่องฤดูหนาวค่ะ และฤดูหนาวคืออะไรเหรอคะครูเกต
ฤดูหนาวนะคะ มันจะเป็นอากาศเย็นๆเลยค่ะคุณเนย มันจะเริ่มตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกาค่ะคุณเนย จบไปถึงปลายเดือนกุมภาค่ะคุณเนย อากาศของประเทศไทยแล้วนะคะ ก็จะอยู่ราวๆประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ องศาค่ะคุณเนย เป็นอากาศที่คุณเกดชอบมากเลยค่ะ มันเย็นสบายเลยค่ะคุณเนย
นอกจากนี้แล้วนะคะ ในฤดูหนาวนะคะ ก็ยังมีปรากฏการณ์ธรรมชาติต่างๆ เกิดขึ้นมากมายเลยค่ะครูเกต
มีอะไรบ้างเหรอคะคุณเนย
หนึ่งนะคะก็คือแม่คะนิ้งค่ะ แม่คะนิ้งคืออะไรเหรอคะ
แม่คะนิ้งนะคะ ก็จะเป็นหมอกค่ะคุณเนย แต่ว่ามันเจออากาศหนาวค่ะคุณเนย มันก็จะตกลงมาเพี้ยวๆๆๆมาเกาะอยู่ที่ใบไม้ค่ะ ก็จะเป็นเกล็ดน้ำแข็งเกาะอยู่เต็มใบไม้เลยค่ะคุณเนย
อ๋อแม่คะนิ้งก็คือเกล็ดน้ำแข็งที่เกาะที่ใบไม้นั่นเองค่ะส่วนสองนะคะก็คือทะเลหมอกค่ะซึ่งเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดหมอกจำนวนมากๆนะคะซึ่งปัจจุบันก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวของประเทศไทยด้วยค่ะและสามนะคะก็คือหมอกทั่วๆไปนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าสมมติเป็นหมอกทั่วๆไปอ่ะมันจะไม่เยอะเท่าหน้าหนาวนะคะ หน้าหนาวเนี่ยมันอันตรายเหมือนกันนะคะคุณเนย เพราะว่าหมอกมันจะเยอะเป็นพิเศษเลยค่ะคุณเนย ดังนั้นเวลาเราจะเดินทางไปไหนตอนเช้าๆหรือตอนเย็นๆเนี่ยต้องสำรวจเส้นทางให้ดีนะคะ เพราะว่ามันอันตรายมากเลยค่ะคุณเนย
ดังนั้นนะคะการขับขี่รถนะคะในช่วงฤดูหนาวเนี่ยก็ต้องระวังหมอกมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะคุณเนย และเท่านี้ยังไม่พอนะคะ ในฤดูหนาวเราก็จะต้องเตรียมตัวให้ดีค่ะคุณเนย ในการแต่งกายของเรานะคะ เพราะว่าอากาศมันเย็นเด็กๆอาจจะไม่สบายได้นะคะ มาดูกันเลยค่ะว่ามีการแต่งกายของเรามีอะไรบ้างนะคะ ชิ้นที่หนึ่งค่ะคุณเนย ก็จะเป็นหมวกไหมพรมแบบคุณเนย หรือจะว่าจะเป็นหมวกแบบคุณเกดก็ได้นะคะ
อ่า อ่าเป็นหมวกของเด็กๆก็มีนะคะ
ใช่ค่ะ และที่สองนะคะ ก็จะเป็นถุงมือแบบที่คุณเนยใส่หรือว่าเป็นแบบของคุณเกดก็ได้ค่ะ และสามนะคะคุณเนย ก็จะเป็นผ้าพันคอแบบคุณเกดหรือว่าเป็นผ้าพันคอแบบคุณเนยก็ได้นะคะ และสามสี่ค่ะคุณเนยสี่ก็จะเป็นถุงเท้านะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะคุณเนย เพื่อให้เท้าเรานะคะ อยู่ชิดกันนะคะคุณเนย มันจะได้เกิดความอบอุ่นค่ะ และชิ้นที่ห้านะคะคุณเนย ก็จะเป็นเสื้อแขนยาวแบบคุณเนย หรือจะเป็นเสื้อแขนยาวแบบคุณเกดหรือก็จะเป็นกางเกงขายาวด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เราจะพลาดไม่ได้เลย ถ้าเป็นฤดูหนาว เราก็จะต้องมีผ้าห่มเพื่อห่มอีกที บางคนยังอุ่นไม่พอค่ะคุณเนย
อืมการแต่งกายในฤดูหนาวนะคะเราจะต้องแต่งกายให้ร่างกายเนี่ยอบอุ่นตลอดเวลาเพื่อที่เด็กๆเนี่ยจะได้ไม่ป่วยนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการปฏิบัติตนในฤดูหนาว นอกจากเราจะแต่งกายให้อบอุ่นแล้วนะคะเราก็ต้องดื่มน้ำอุ่นด้วยนะคะครูเกต
ใช่ค่ะ ต้องดื่มน้ำอย่างบ่อยๆนะคะ ดื่มน้ำอย่างสม่ำเสมอนะคะ ยิ่งเป็นน้ำอุ่นจะยิ่งดีมากเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นการแต่งกายแบบครูเกตกับคุณเนยเลยนะคะ เพื่อไม่ให้ลมเข้าไป ไม่ให้อากาศหนาวเข้าไป ร่างกายเราจะได้อบอุ่นอยู่ตลอดเวลานะคะ จะได้ไม่ป่วยค่ะคุณเนย และที่สำคัญเลยค่ะ อันสุดท้ายนะคะ เราจะต้องหมั่นออกกำลังกายนะคะคุณเนย เพื่อให้ร่างกายเราเกิดความร้อน ร่างกายเราจะได้อุ่น เราจะได้แข็งแรง ไม่เป็นหวัดด้วยค่ะคุณเนย
ใช่แล้วค่ะฤดูหนาวที่มาถึงนะคะเด็กๆจะต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้แข็งแรงนะคะแล้วนอกจากนี้แล้ววันนี้คุณเนยครูเกตก็ยังมีกิจกรรมคำถามท้ายบทมาให้เด็กๆได้ลองตอบด้วยนะคะ
โอ้โห คำถามมันมีอะไรเหรอคะคุณเนย
อ่าคุณเนยครูเกตนะคะมีรูปอยู่ทั้งหมดสองรูปนะคะวันนี้ก็เลยจะทายเด็กๆว่ารูปไหนคือการแต่งกายในช่วงฤดูหนาวค่ะ
รูปที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการแต่งกายอย่ ไม่ชิดค่ะคุณเนยและภาพที่สองนะคะก็จะเป็นสายเดี่ยวเย็นๆวิวๆเลยค่ะคุณเนยแต่ว่าเราให้เวลาเด็กๆคิดกันก่อนนะคะ
ดีเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ เฉลยภาพที่หนึ่งค่ะคุณเนยเอ๊ะแต่ทำไมถึงเป็นภาพที่หนึ่งล่ะคะคุณเนย
ภาพที่หนึ่งนะคะคือการแต่งกายในช่วงฤดูหนาวนะคะเพราะเราสังเกตว่าในรูปเนี่ยตุ๊กตาในรูปเนี่ยเขาจะแต่งกายแบบสวมหมวกสวมผ้าพันคอสวมเสื้อแขนยาวนะคะถุงมือถุงเท้าแล้วก็กางเกงขายาวอย่างมิดชิดเลยค่ะคุณเกด
โอ้โหเห็นไหมคะหน้าหนาวเนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวนะคะให้ดีเลยนะคะแต่งตัวให้มิดชิดนะคะโอ้งั้นครูเกดครูเนยก็ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับหน้าหนาวกันไปแล้วนะคะแล้วก็ยังมีเกมไปแล้วด้วยงั้นวันนี้ครูเกดกับครูเนยก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่หน่วยหน้านะคะคุณเนยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย